สวัสดีเราแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ แอท เจ ดี สองห้า คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆ คุณภาพดีๆในทุกๆวัน ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้น หรือเป็นรายการบอลสด และมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วย และสำหรับในค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลก็มีเยอะแยะมากมาย ให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์ส่วนมากก็จะเป็นรายการบอลถ้วยผมเองก็คัดสรรมาเหมือนเดิม สาม คู่เป็นรายการ UCL ทั้งหมดนำไปประกอบกันตัดสินใจได้เลย ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลย กาลาตาซารายนะครับ พบเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูล คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองในรายการนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว กาลาตาซารายนะครับจากตุรกีผลงานเนี่ยถือว่าดูดีมากๆนะครับ ตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องแล้ว สิบสาม นัดนะครับในทุกรายการเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวเพียงเท่านั้น คือนัดแรกใน UCL แพ้กับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตไปนะครับ เสมอหนึ่งนะครับ ชนะได้ถึง สิบเอ็ด เกม เกมในบ้านเนี่ยเล่นโคตรดีเลย ยี่สิบ นัดนะครับในทุกรายการเนี่ยไม่เคยแพ้ใคร ไม่มีตัวเจ็บหรือติดแบนนะครับ คาดว่าผู้เล่นแกนหลักพร้อมลงกันหมด ไม่ว่าจะเป็นโอซิมเมนนะครับ กุนโดกัน หรือเป็นทางด้านของซาเน่ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งบุกแพ้ให้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซมา สอง ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนะครับ ผลงานโดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่ สิบสาม นัดนะครับในทุกรายการชนะ สิบเอ็ด เกม เสมอ หนึ่ง หลุดแพ้แค่ สอง เกมเพียงเท่านั้น เกมเยือนจากสถิติก็ออกมาค่อนข้างดูดีไม่ขี้เหร่ไม่มีตัวเจ็บหรือติดแบนเช่นเดียวกันนะครับ ผู้เล่นพร้อมลงสนามมีทางด้านของเอเกติเก้ ซาร่า แล้วก็ทางด้านของฟอเรสเวียตแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ถ้าเราเอาฟอร์มมาเทียบกัน ผมก็มองว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าเรามองเรื่องคุณภาพของลีก หรือตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่ง แม้ว่าทางด้านของกาลาตาซารายอาจจะมีตัวผู้เล่นที่เคยเล่นในทีมใหญ่ๆบ้าง แต่ผมว่าด้วยเกมรุกในวันนี้ครับ หรือปัจจุบันนี้กับกระแสแบบนี้ให้มองทางด้านของลิเวอร์พูลดีกว่า อุ่นใจกว่าครับ อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่าย แต่ผมยังเชื่อว่าบุกมาในวันนี้จะเก็บ สาม แต้มในบ้านของกาลาตาซารายได้อย่างแน่นอน ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นปาฟอร์ดนะครับพบเจอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกจะเตะกันในเวลาตีสองเหมือนกันสำหรับคู่นี้ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนปาฟอร์ดนะครับผลงานเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว สิบ นัดในทุกรายการชนะ เจ็ด เสมอ สอง หลุดแพ้ไป หนึ่ง เกม เกมในบ้านดูดีสุดๆ วันนี้ครับจะขาดทางด้านของบูโน่ฟิลิเป้นะครับแบ็คขวาตัวหลักที่ติดแบนไป ส่วนแกนหลักในวันนี้ครับมีทางด้านของติมาต้าดากูเมียและทางด้านของซุนยิตส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผลงานเนี่ยดูดีมากๆเช่นเดียวกัน สิบเอ็ด นัดในทุกรายการเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับเกมเยือนก็ออกมาค่อนข้างดูดีด้วย วันนี้ก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดแบนใดๆทั้งสิ้น แกนหลักพร้อมลงกันครบครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่ ลุยดิอาร์ตหรือเป็นทางด้านของแฮร์รี่เคนแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ถ้าเทียบฟอร์มนะก็มองว่าดูดีทั้งคู่แต่ถ้าเรามองเรื่องคุณภาพของลีกนะครับหรือตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งเองก็ยังมองว่าทางด้านของบาเยิร์นกินขาดเลยแต่ด้วยกระแสที่มาของบาเยิร์นครับเป็นกระแสขยับขึ้นจริงแต่ผมก็ยังมองว่าดูเบาไปหน่อยถ้าเทียบกับผลงานและชื่อชั้นของทีมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกสวนกระแสนะครับยืนเจ้าบ้านปาฟอร์ดได้เลยเหนียวแน่นในบ้านอยู่แล้วครับมีโอกาสแพ้แน่นอนแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นการแพ้แบบมีศักดิ์ศรีเต็มที่ไม่เกินสองประตูครับและคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของเชลซีพบเจอกับทางด้านของเบนฟิก้าคู่นี้จะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับการเจอกันมาของคู่นี้นะครับเป็นเชลซีที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าเสมอเชลซีนะครับในตอนนี้ผลงานดู drop ลงมาเหมือนกันห้านัดหลังนะครับชนะหนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมหลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยแต่เกมในบ้านมักเล่นดีเสมอวันนี้ครับยังคงไร้เงาทางด้านของโคพาเมอร์เนาะแกนหลักในวันนี้ครับจะมีทางด้านของบัวนานอตเต้กานาโชและทางด้านของเจาเปโดนะครับส่วนทางด้านของเบนฟิก้าภายใต้การคุมทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับผลงานเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับสิบนัดแพ้ไปแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นเสมอสามนะครับชนะได้ถึงหกเกมสถิติการเล่นเกมเยือนก็ออกมาค่อนข้างดูดีด้วยสำหรับคู่นี้ครับถ้าเราดูเรื่องฟอร์มณปัจจุบันผมมองว่าเป็นทางด้านของเบนฟิก้าที่ค่อนข้างดูดีกว่าแต่ถ้าเรามองเรื่องความได้เปรียบเรื่องชื่อชั้นของทีมศักยภาพตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งผมยังยกให้ทางด้านของเชลซีแต่กระแสที่มาสำหรับเชลซีในวันนี้ครับเป็นกระแสที่ขยับลงเนาะต้องบอกว่าตัดสินใจลำบากมากเอางี้แล้วกันครับสำหรับคู่นี้ทางออกที่ดีที่สุดเลือกมองสกอร์สูงไว้อุ่นใจที่สุดครับผมมองว่าโอกาสที่บุกมาแล้วก็เกมจะเปิดเนี่ยมีสูงเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นครับเลือกสกอร์สูงเชลซีได้เลยและสามคู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้มีทางด้านของลิเวอร์พูลมีทางด้านของปาฟอร์ดและมองสูงเชลซีนะครับถ้าเกิดยังไม่มากพอสามารถแอด เจ ดี สองห้า เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ